ครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยเนาะกับวิดีโอ training ของเพจ พี ที Draft นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แทนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นนะครับ ทริคติดจรวดนะครับ อี พี ที่เท่าไหร่ละไม่แน่ใจนะ จะจะเป็นทริคสั้นๆนะครับ ที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ หรือหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ วันนี้นะนะครับ ขอบคุณโมเดลจาก ทรี ดี Warehouse ด้วยนะครับ ตัวนี้นะจะวันนี้เราจะมาพูดถึงการทำงานด้วยซีนนะครับ หลายๆคนรู้ทราบอยู่แล้วว่า SketchUp สามารถทำงานด้วยซีนได้นะครับ แต่นะครับปัญหาที่ปัญหาที่เจอคืออะไรอ่ะผมลองกดดูนะ เวลาเราจะเปลี่ยนซีนเนาะ เรารู้อยู่แล้วเราต้องเราต้องคลิกเมาส์ถูกไหมครับ คลิกปุ๊บ คลิก เห็นไหมครับ บางทีเราเราแบบ เราไม่มี เราไม่อยากจะมาดูแบบแอนิเมชันแบบนี้นะครับ แล้วก็โอ้โห การปรับซีนเห็นไหมครับ เราต้องใช้เมาส์ในการกด อ่า นี่ก็เลยจะมีมี trick นะครับ คนที่ทำงานเกี่ยวกับซีนเยอะๆ หรือคนที่ render ภายในนะ ที่ต้องปรับเปลี่ยนซีนไปมานะครับ ให้ตั้งตามผมนะ นี่จะเป็นเป็น trick ติดจรวดเลยนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ Windows นะ แล้วก็ Model Info นะครับ แท็บแรก Animation เนี่ยนะครับ ผมเอา Enable Scene Transition ออกเลยครับ แล้วก็ Scene Delay ผมปรับเป็นศูนย์นะครับ อ่าแล้วลองดูความแตกต่างครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เห็นไหมครับ มาเลยนะครับ ทำให้การทำงานเราไวขึ้นนะครับ แล้วอีกทริคหนึ่งนะครับ คือเราสามารถใช้แป้นพิมพ์ที่คีย์บอร์ดนะครับ ที่ชื่อว่า Page Up กับ Page Down ในการเปลี่ยนซีนได้นะ นี่ผมกดปุ่มที่คีย์บอร์ดนะครับ ผมจะกดปุ่ม Page Up ก่อน อ่า เห็นไหมครับ ดีกว่าเราเอาเมาส์ไปกดนะครับ นี่ครับ Page Up อ่า Page Down ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คนที่มีซีนเยอะๆนะครับ เราก็กดปึ๊บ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  อ่า เรียบร้อย อ่า บอกกับการตั้งค่า ที่เราตั้งไว้เมื่อข้างข้างต้นนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้ไม่ต้องมารอ delay ครับ สองวิเราปรับได้เจ็ดแปดซีนแล้ว เห็นไหมครับ ปึ๊บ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  นี่ครับ การทำงานนะครับ ในยุคที่ความเร็วนะครับ มีความสำคัญ พอๆกับความถูกต้องนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ปุ่ม Page Up กับ Page Down นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนซีนได้อย่างรวดเร็วนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับ ก็สั้นๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ <coughs> ขออภัยนะครับ ขออย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม